ชุดตรวจโควิดด้วยตัวเองแบบด่วนนะครับผมก็คือ 15-20 นาทีหรือ 30 นาทีนั่นเองครับเนี่ยน้ำมันจะขึ้นแบบนี้ครับ เนี่ยจะขึ้นแบบนี้นะครับดูนะว่าผมจะ ตรวจเจอไหมถ้าผมเจอนี่ผมต้องไปโรงพยาบาลเลยครับ เจริญพรนะครับวันนี้ อาตมาภาพก็จะมาแนะนำชุดตรวจโควิดด้วยตัวเองนะครับผม วันนี้อุปกรณ์ของเราก็จะมี ตัวนี้นะครับเป็นน้ำยานะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นที่ใส่น้ำยานะครับผมแล้วก็มี swab นะครับผม เนี่ยที่แยงจมูกนะครับแล้วก็มีเครื่องตรวจนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมเราก็มารู้จักทำความรู้จักกับเครื่องตัวนี้นะครับผมซึ่งครม.หรือว่านายอนุทินนะครับผมรัฐบาลชุดนี้ได้อนุมัติให้ใช้ให้ประชาชนสามารถซื้อด้วยตัวเองแล้วก็ ตรวจด้วยตัวเองได้แล้วนะครับผมก็วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับว่าวิธีการใช้ยังไงนะครับก็เริ่มต้นเลยนะครับมีตัวนี้นะครับผมเนี่ยที่ใส่ น้ำยานะครับเนี่ยที่ใส่น้ำยานะครับผม ก็ เราก็จะเปิดฝาออกนะครับนี่เปิดฝาออกก็ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็น น้ำยานะครับเราต้องใช้กรรไกรนะครับ ตัด แล้วก็เทใส่นี่นะครับ ตัดเสร็จแล้วนะครับเราก็เทลงนี่นะครับผม บีบลงเลยนะครับ โอเคหลังจากนั้นเราได้ตัวนี้แล้วแล้วเราก็ปิดนะครับปิดฝา แล้วก็วางไว้ครับ วางไว้ตรงนี้ ต่อมาเราก็จะมาดูตรง swab นะครับผม นี่คือ swab นะครับเนี่ย swab เนี่ยเราจะ ฉีกตรงนี้นะครับผมด้านบน open ตรงนี้เพราะว่ามันจะโดนสำลีนะครับฉีกนะครับผม อันนี้เราแยง ประมาณ 2.5 เซนติเมตรนะครับผมก็คือ1นิ้วนั่นเองครับนี่นะครับ แยงประมาณนี้1นิ้วนะครับผมก็คือใส่จนสุดเลยนะ1นิ้ว แล้วก็หมุนรอบๆนะครับหมุนรอบๆหมุนรอบๆเนี่ยหมุนฝั่งซ้าย 3-4 ครั้งนะครับผมแล้วก็ฝั่งขวา 3-4 ครั้งนะครับผม โอเคอีกฝั่งนะครับ โอเคนะครับผมพอเราได้ตรงนี้แล้ว เราก็มาใส่ตรงนี้ไว้นะครับหมุนตรงนี้นะครับหมุนตรงที่ตรงนี้นะครับผมหมุนลงน้ำยานะครับประมาณ 3-4 ครั้งนะครับผมหมุนอย่างนี้นะครับผมหมุนให้มันผสมกับน้ำยานะครับผม หลังจากนั้นเราก็ทิ้งไว้1นาทีนะครับผมปล่อยไว้แบบนี้1นาทีแล้วก็วางไว้ตรงนี้นะครับพอจากเสร็จตรงนี้แล้วเรามาเตรียมอุปกรณ์ตรงนี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องตรวจนะครับผมเครื่องตรวจนะครับ Rapid Antigen Test Card นะครับผมตัวนี้แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ ชื่อของมันก็คือ Rapid Antigen Test นะครับผม หลังจากนั้นเราได้ตัวนี้แล้วครับ ตัวนี้ต้องดูที่ วันที่นะครับผมวันที่ หมดอายุนะครับผมถ้าหมดอายุก็คือใช้งานไม่ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับถ้าสมมุติว่า มันเกิดการผิดพลาดเนี่ยถ้าเราแบบตรวจไปแล้วมันไม่ขึ้นอะไรเนี่ยเราต้องทิ้งนะแล้วก็เอาอันใหม่นะครับผมนี่นะครับนี่เหมือนที่ตรวจครรภ์ของ สุภาพสตรีเลยนะครับผมเราก็จะหยดตรงนี้นะครับ หยดประมาณ 3-4 หยดพอเอาไว้ตรงนี้แล้วรอ1นาทีนะครับพอเราได้1นาทีเสร็จปุ๊บเราก็ตัวนี้นะครับเอาออกแล้วก็ปิดนะครับผม อันนี้เป็นเชื้อนะครับเราต้อง ดีๆนะครับเราต้องทิ้งดีๆนะครับ นี่ครับเราต้องทิ้งดีๆทิ้งถังขยะเลยนะจริงๆมันต้องทิ้งถังขยะที่แบบว่าเป็นซิปนะครับแล้วก็ปิด หลังจากนั้นเราปิดตัวนี้ไว้แล้วก็นำตัวนี้มานะครับผมนี่คือน้ำยานะ แล้วก็มาหยดตรงนี้ครับ3หยดนะครับผมถ้าผิดพลาดเนี่ยต้องเอาใหม่เลยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ3หยดพอดีครับผม หลังจากนั้นตัวนี้เราต้องทิ้งนะทุกคนสังเกตดูตรงนี้นะเราจะมาดูพร้อมๆกันเลยครับเราต้องรอ15นาทีนะครับผมคือตัวนี้เป็นชุดตรวจโควิดด้วยตัวเองแบบด่วนนะครับผมก็คือ 15-20 นาทีหรือ30นาทีนั่นเองครับเนี่ยน้ำมันจะขึ้นแบบนี้ครับ เนี่ยจะขึ้นแบบนี้นะครับดูนะว่าผมจะ ตรวจเจอไหมถ้าผมเจอนี่ผมต้องไปตรวจที่ โรงพยาบาลอีกทีนึงนะเพราะว่าเพื่อความมั่นใจอันนี้ก็สามารถตรวจได้นะครับผมก็คือเป็น rapid ที่ ประมาณ 85% ครับมั่นใจได้หลังจากนี้ก็รอ 15-20 นาทีนะครับ ทุกคนสังเกตตรงนี้นะเห็นไหมมันจะเป็นตัว C แล้ว ถ้าขึ้นตัว C เนี่ยแสดงว่า negative นะครับเนี่ย ถ้าเป็นตัวสังเกตดูดีถ้าเป็นตัว T เนี่ย เป็นตัว T นะครับจะเป็น positive นะครับถ้าขึ้นตัว T เป็น positive ตัว C แบบเนี้ยแปลว่า negative นะครับคือไม่ติดโควิดนั่นเองครับผมแต่ว่าถ้าเป็นตัว T ปุ๊บ ไปโรงพยาบาลเลยครับ นะครับผมรอนะครับผม เราจะรออยู่ประมาณ 15-20 นาทีนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับผมนี่เนี่ยก็คือของผมเนี่ยขึ้นตัว C นะครับแปลว่า negative นะครับแสดงว่าไม่ติดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดตรวจโควิดด้วยตัวเองนะครับ ชื่อว่า Rapid Antigen Test Card นะครับเป็นชื่อเต็มนะครับผมวันนี้เป็นวิธีการสาธิตให้ทุกคนดูนะ แบบแนะนำว่า เราสามารถซื้อชุดตรวจตัวนี้มาแล้วก็สามารถตรวจได้ตัวเองง่ายๆนะครับผมแค่30นาทีนั่นเองครับ30นาทีก็รู้ผลแล้วว่าเราติดหรือไม่ติดนะครับผมโอเคนะครับผมหลังจากที่รอจนครบ 15-20 นาทีแล้วนะครับผมเราก็รู้ผลแล้วว่าตอนนี้เป็น C นะครับผม C นี่หมายถึง negative แปลว่าเราไม่ติดนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็น T ปุ๊บแปลว่าเราเป็น positive นะครับคือเรา มีเชื้อในร่างกายนะครับผมครับสำหรับวันนี้ก็มีวิธีการแนะนำ เพียงแค่นี้นะครับผม ง่ายๆทำที่บ้านได้นะครับผมก็ใครที่สนใจก็ ไปหาซื้อได้ตามร้าน สะดวกซื้อต่างๆนะครับที่ ตอนนี้กำลัง จัดสรรนะครับก็คือกำลังกระจายนั่นแหละนะก็คืออนุมัติมาแล้วนะครับผมหลังจากที่เราทำการรู้ผลแล้ว ตรวจเสร็จแล้วเราก็จะนำภาชนะพวกนี้ทิ้งเลยนะครับผมทิ้งที่แบบ เป็นแบบ ถุงนะครับเพราะว่าไอ้นี่มันเป็นเชื้อโรคนะครับผมเป็นพาหะนะครับผมจริงๆมันต้องถูกหลักอนามัยกว่านี้นะครับแต่ว่าตอนนี้แค่สาธิตให้ดูนะครับผมครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมเจริญพร